สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจโทนิธิโรจน์ คำล้นธนิสร์กุล รหัสนักศึกษา หกแปดห้าสองสามห้าศูนย์สองศูนย์แปดสอง วิชานิติปรัชญา รหัสวิชา แอล แอล อาร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม เสนอ อาจารย์ดอกเตอร์จุฬาพัฒน์ กีรติภูมิธรรม ผู้สอนรายวิชานิติปรัชญา สิทธิเป็นหลักการพื้นฐานสำคัญในทางปรัชญากฎหมายและการเมือง ซึ่งหมายถึงอำนาจ ประโยชน์ หรือการอ้างสิทธิที่บุคคลพึงมีและได้รับการรับรอง หรือคุ้มครองจากกฎหมาย หรือหลักการทางศีลธรรม สิทธินี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์ แนวคิดของโทมัส อไควนัส สิทธิโดยกำเนิดและกฎธรรมชาติ แนวคิดสิทธิไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ แต่มีอยู่แล้วตามกฎธรรมชาติ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบอันศักดิ์สิทธิ์และศีลธรรม ความสัมพันธ์ กฎหมายที่มนุษย์สร้างขึ้นจะต้องสอดคล้องกับกฎธรรมชาติ จึงจะถือเป็นกฎหมายที่ชอบธรรม ที่มาสิทธิมาจากพระเจ้า ธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ สิทธิเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแยกออกจากความเป็นมนุษย์ได้ ตัวอย่าง สิทธิในการมีชีวิต สิทธิในการปกป้องตนเอง และเป็นสิทธิที่มนุษย์พึงมีโดยกำเนิด แนวคิดของเจเรมี เบนเธม สิทธิเชิงกฎหมายและประโยชน์นิยม แนวคิด ปฏิเสธแนวคิดสิทธิโดยกำเนิดของอไควนัส โดยเรียกว่าเป็นถ้อยคำไร้สาระบนเสาไม้ ที่มาสิทธิคือสิ่งที่ถูกสร้างและรับรองโดยกฎหมายของรัฐบาลเท่านั้น เป้าหมาย กฎหมายควรมีเป้าหมายในการสร้างความสูงสุดให้กับคนจำนวนมากที่สุด ตัวอย่าง สิทธิในการเลือกตั้งหรือสิทธิทรัพย์สินมีอยู่จริงก็ต่อเมื่อกฎหมายรับรอง และมันจะดำรงอยู่ตราบเท่าที่มันยังสร้างประโยชน์ให้กับสังคมโดยรวม แนวคิดของจอห์น สจ๊วต มิล แนวคิดแม้จะเป็นผู้สืบทอดปรัชญาประโยชน์นิยมของเบนเทม แต่มิลให้ความสำคัญกับเสรีภาพส่วนบุคคลเป็นอย่างยิ่ง ที่มาสิทธิและเสรีภาพเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพัฒนาตนเองและการสร้างความสุขในระยะยาวของสังคม หลักการ รัฐหรือสังคมสามารถจำกัดสิทธิของบุคคลได้ก็ต่อเมื่อการกระทำนั้นก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่นเท่านั้น ตัวอย่าง สิทธิในการนับถือศาสนา หรือสิทธิในการแสดงออกเป็นสิทธิพื้นฐาน เพราะเสรีภาพเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อสังคมในภาพรวม การเปรียบเทียบแนวคิดของทั้งนัก ปรัชญาทั้งสามคนนะครับ โทมัส อไควนัส กฎหมาย กฎธรรมชาติ สิทธิมีอยู่โดยกำเนิดไม่สามารถถูกเพิกถอนได้เป็นสากล ของเจเรมี เบนเทม กฎหมายที่มนุษย์สร้างขึ้น สิทธิเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ทางกฎหมาย มีอยู่เพื่อประโยชน์สูงสุดของคนส่วนใหญ่ ส่วนของจอร์จ สจ๊วต มิล ผลประโยชน์ระยะยาวของสังคม สิทธิและเสรีภาพส่วนบุคคลที่มีความสำคัญต่อความสุขโดยรวมและพัฒนาการของมนุษย์ การเปรียบเทียบของโทมัส อไควนัสกับสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ ความเหมือน แนวคิดของอไควนัส ที่ว่าสิทธิมีอยู่โดยกำเนิดและเป็นสากลนั้นสอดคล้องกับหลักการแรกเริ่มของสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ ที่ระบุว่าสิทธิเป็นสิ่งที่ ติดตัวมาแต่กำเนิด ความแตกต่าง อไควนัสเชื่อว่าสิทธิมาจากกฎธรรมชาติที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพระเจ้า ในขณะที่สิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ เป็นแนวคิดทางโลก อไควนัสเน้นสิทธิพื้นฐานตามธรรมชาติ ในขณะที่ สิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ ครอบคลุมสิทธิทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมเพิ่ม การเปรียบเทียบของเบนเทมและมิล กับสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ ความเหมือน เบนเทมเป็นสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ถูกบัญญัติและรับรองในกฎหมาย เช่นกันทั้งในระดับประเทศและ ระหว่างประเทศ ซึ่งสะท้อนแนวคิดของเบนเทมที่ว่า สิทธิจำเป็นต้องได้รับการคุ้มครองทางกฎหมาย จาก มิล การให้ความสำคัญกับเสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพทางความคิดในสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ นั้นได้รับอิทธิพลอย่างชัดเจนหลัง จากหลักการของมิล ความแตกต่างนะครับ แนวคิดของเบนเทมอาจยอมให้มีการละเมิดสิทธิบางอย่างได้เพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ ซึ่งขัดแย้งกับหลักการสิทธิมนุษยชนที่ว่าสิทธิเป็น สิ่งที่ไม่สามารถถูกเพิกถอนได้ สรุปนะครับ แนวคิดเรื่องสิทธิ ไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาโดยสมบูรณ์ แต่เป็นผลผลิตจากการถกเถียงและพัฒนาทางปรัชญา สิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ คือการผสมผสานหลักการ จากหลากหลายแนวคิด โดยรับเอาความเชื่อเรื่องสิทธิโดยกำเนิดและคุณค่าของเสรีภาพส่วนบุคคล พร้อมความสำคัญ ของการคุ้มครองทางกฎหมาย การเข้าใจรากฐานทางปรัชญา ของสิทธิช่วยให้เราเห็นคุณค่า และตระหนักถึงความจำเป็น ในการปกครองสิทธิมนุษยชนในปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้น ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ